สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นการอัดคลิปครั้งที่สองนะครับ คลิปแรกก็ อัดไปแล้วนะครับ อัดไปแล้วปรากฏว่า เสียง มันไม่ช็อตนะครับ มันไม่ช็อตก็เลยอัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ บางท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับ พอดี สมาชิกแจ้งมานะครับอาจารย์ เสียงไม่ชัดนะครับ เสียงเหมือนไม่ช็อตว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยอัดใหม่นะครับรูปหล่อ รูปเหมือนรุ่นสี่นะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ เป็นรุ่นหายากนะครับ ก็คือองค์นี้ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงองค์นี้กันนะครับรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นสี่นะครับ ขนาดพอเหมาะนะครับ ขนาดพอเหมาะนะครับ ดูเทียบกับเหรียญบาทนะครับ ถ้าเลี่ยม ใช้นี่ก็กำลังสวยเลยนะครับกำลังสวยเลยนะครับ องค์นี้ นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อเหมือนอุดกริ่งนะครับ อุดกริ่งก็คือถ้าเขย่า ถ้าเขย่าจะมีกริ่งนะครับ ถ้าเขย่าจะมีกริ่งนะครับ จะดัง มีกริ่งวิ่งอยู่ข้างในนะครับ ก็คือก็เลยเรียกรูปหล่อเหมือน รูปหล่อรูปเหมือนอุดกริ่งนะครับนะครับ ก็มีฝาอุดกริ่งตรงนี้ นะครับ เป็นรูปพระอาจารย์นะครับ นั่งลอยองค์อยู่นะครับ บนฐานนะครับ ก็จะเขียนพระอาจารย์ฝั้นอาจารโร นะครับ ลักษณะนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับวิธีดูนะครับ ดูเนื้อหา พอเราดูเนื้อหาความเก่า ของ ผิวของโลหะได้แล้ว พิมพ์อะไรแล้วไม่เพี้ยน ไม่เบลอไม่อะไรแล้วนะครับ ถูกต้องเนื้อหามวลสารอะไรถูกต้องแล้วนะครับ วิธีดูพิจารณาต่อไปนะครับ เหรียญเป็น องค์องค์พระนะเป็นรูปหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อ ถ้าเป็นรูปหล่อสมัยใหม่เราจะเห็นว่าไอ้จะเนียนๆมีการแต่งมีการตะไบมีการขัดนะครับ แต่รุ่นนี้จะจะไม่ไม่มีการการขัดไม่แต่งก็จะหยาบๆหน่อยแล้วก็จะมีเม็ดผดอย่างเงี้ยนะครับ เต็มเลยนะครับ เต็มเลย ถ้าดูตามซอกเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีการการแต่งการขัดเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นเม็ดๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ย อ่ารุ่นใหม่ๆ สร้างใหม่ๆนะครับเขาจะขัดเงาแวบเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่ได้ขัดนะครับ สมัยก่อนไม่ได้ขัด นะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่าอันดับแรกนะครับ ดูมือนะครับ แล้วก็ดูมือนะครับอ่าเป็นจุดที่ผมดูนะครับ บางท่านอาจจะดู แบบอื่นนะครับ ดูมือไหมครับ มือนิ้วเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูมือดูนิ้วเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูมือดูนิ้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ นะครับ ดูนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้านี่ถ้าดูแบบเนี้ยจะเห็นเป็นเล็บเลยนะครับนะครับ มีเล็บแม้กระทั่งเล็บนะครับ อ่านะครับ อันนี้ที่ที่ผมดูนะครับ ที่ผมดู นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผ้าจีวร อังสะผ้าพาดบ่าเนี่ยนะครับอ่านะครับ จีวรแล้วก็มีผ้าพาดบ่าก็จะมีตัวยันนะครับยันนี้ก็จะออกมาเป็นงานหล่อออกมาพร้อมกัน นะครับก็จะติดอยู่เห็นอักษรสี่ตัวนะครับอักษรสี่ตัวอักขระสี่ตัว พลิกมาดูด้านหลังนะครับจุดหนึ่งที่ดูนะครับจะชัดมากนะครับชัดมาก ต้องเห็นนะครับนี่นะครับจะมี อยู่ที่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ศีรษะตรงเศียรเนี่ยนะครับอยู่ท้ายทอยเนี่ยนะครับจะมีจุดสองเม็ดนะครับสองเม็ดหนึ่ง สองเห็นไหมครับ อ่าหนึ่ง สองเนี่ยนะครับเอาให้ดูนะครับนะครับหนึ่ง สอง อ่านี่ใช้กล้องซูมนะครับหนึ่ง สองนะครับนะครับดูง่ายนะครับ อ่านะครับ นะครับจะดู ด้านข้างนะครับมีซอกนะครับซอกความเนื้อหาค่อนข้างชัดเจนธรรมชาติมากนะครับดู แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งที่ที่ผมดูนะครับที่ผมดู ถ้าเราวาง ตรงๆนะครับถ้าเราวางตรงๆเป็นจุดที่ผมชอบดูนะครับส่วนตัวนะครับดูเหรียญดูอะไรก็แล้วแต่ผมจะชอบดูเพราะว่าดูซ้ายขวาที่ที่มีอวัยวะสองข้างสมมาตรกันนะครับอย่างหูตาอย่างเงี้ยนะครับมีสองข้างซึ่งปกติจะต้องสมมาตรกันแต่เวลาช่างแกะนี่อาจอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับเพราะว่าการแกะสมัยก่อนนะครับแกะพิมพ์แกะบล็อกอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมครับถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นใบหูขวามือเราเนี่ยถ้าหันหน้าองค์พระเข้าหาเราเนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับสูงกว่าระดับนะครับจะสูงกว่าเล็กน้อย นะครับเห็นไหมครับอ่าครับเอ๊บดูนะครับฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้เล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับอ่าครับ อันนี้อันนี้ดูส่วนตัวนะผมจะชอบดูดูเหรียญ ระฆังห้าจุดอะไรเงี้ยครับอ่ารุ่นสิบสี่เนี่ยผมก็จะดูตานะครับดูแนวตาก็จะมีเป็นเอกลักษณ์อยู่เราก็จะคุ้นถ้าเราดูบ่อยๆเราจะคุ้น นะครับนะครับจมูกนะครับจมูกโด่งเลยนะครับสวยมากนะครับสวยมากรูปตานะครับแล้วก็มาดู ฝาอุดกริ่งนะครับนะครับฝาอุดกริ่งอ่าฝาอุดกริ่งเนี่ยก็จะมีฝาอุดกริ่งอยู่นะครับอ่าก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ อ่าผู้สร้างนะครับท่านเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลสมัยนั้นนะครับท่าน หัวหน้าศาลนะครับท่านถมชัยสิทธิไตรนะครับเป็นผู้สร้างถวายนะครับเป็นเนื้อทองผสม จำนวนการสร้างไม่ได้ระบุนะครับไม่ได้ระบุแต่ก็พบเห็นหมุนเวียนน้อยมากนะครับหมุนเวียนน้อยมากดังนั้น ถ้าโอกาสเจอที่ก็เจอน้อยราคาเล่นหากันอยู่ก็หลักหมื่นแล้วนะครับหลักหมื่นองค์นี้ก็ สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นบวกลบนะครับ ตรงนี้เช่ามานะครับแล้วก็จะมีฝาอุดกิ่งนะครับที่มีกิ่งดังแล้วก็จะมีตัวเลขตัวเลขนี้เป็นงานเขียนนะครับเป็นงานเขียนไม่ไม่ใช่งานเลเซอร์สมัยก่อนไม่เลเซอร์นะครับเป็นงานอาจจะมีเครื่องมือในการเขียนนะครับเป็นเลขไทย เป็นเลขไทยตัวนี้ผมอ่านก็คือสองศูนย์สามนะครับสองศูนย์สาม ดังนั้นสร้างหลักสร้างน้อยมากนะครับที่เห็นก็ที่ลงในหนังสือก็หลักหลักร้อยหลักหนึ่งร้อยกว่านะครับอันนี้ก็สองร้อยนิดๆนะครับอ่า ก็ลองดูนะผมก็คาดคะเนว่าน่าน่าจะมีหลักร้อยนะครับน่าจะมีหลักร้อยนะครับถ้าท่านใดมีข้อมูลจำนวนการสร้างก็แชร์ได้นะครับแชร์ได้นะครับสมาชิกจะได้ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ด้านใต้ฐานนะครับก็จะมีรอยคล้ายๆรอยตะไบเป็นแนววิ่งเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับวิ่งแบบนี้ เห็นไหมครับอ่านะครับเป็นเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็อุดกริ่งก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ผมก็เข้าใจเป็นตาสัญลักษณ์ของทางท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลออกแบบมานะครับเจ้าภาพในการสร้างนะครับแล้วก็อุดถ้าเขย่าก็มีเสียงดัง นะครับอันนี้วิธีการดูหลักการเบื้องต้นนะครับหลักการเบื้องต้นค่อนข้างจะหายากแต่ราคาเล่นหาผมว่าก็ก็ยังไม่แพงนะครับเพราะว่าบางรุ่น รูปหล่อเหมือนอะไรบางรุ่นเนี่ยก็ไปไกลแล้วนะครับหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นบางองค์นี่ เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะครับ เจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนก็มีแล้วนะครับองค์นี้ก็ไต่ไต่อันดับขึ้นมานะครับก็ลองดูนะครับเป็นข้อมูลนะครับนำเสนอวันนี้รูปหล่อ ลอยองค์นะครับหรือรูปหล่อรูปเหมือนนะครับรุ่นสี่นะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับจัดอยู่ในทำเนียบนะครับเป็นรุ่นที่สี่มีในทำเนียบเล่นหาสากล นะครับก็พอจะเป็นเนื้อหาข้อมูลนะครับวิธีการดูนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบพระคุณครับ